สวัสดีครับ วันนี้ก็มาให้ข้อมูลดีๆกันเช่นเคยนะครับ มาบอกวิธีการว่า เอ่อ วิธีป้องกัน มิจฉาชีพที่มาแฮ็ก เฟซบุ๊กเรานะครับ มา มา มาบอกวิธีการว่า ก็คือใครที่ กลัวโดนนะครับ กลัวโดนแฮ็กบัญชี Facebook ของตัวเอง ไปเป็นบัญชีของคนอื่นนะ ก็รีบเข้าไปปิดซะนะครับ อ่า พอดีวันนี้ผมก็มีข้อมูลดีๆมาบอกนะ เกี่ยวกับ Facebook อ่า ระวังนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้มิจฉาชีพก็เยอะเนาะ ก็คือเราจะทำยังไง ป้องกันให้ได้นั่นแหละครับ ก็คือถ้าตกไปอยู่ในมือของมิจฉาชีพ เขาก็จะเอาไปทำในสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ในสิ่งที่มันเป็นอันตรายนั่นแหละครับ หลายๆรูปแบบครับทุกวันนี้ หลายๆรูปแบบ ถ้าป้องกันได้ก็ป้องกันซะ แค่ ทำไม่กี่ขั้นตอนเองนะครับ เพราะฉะนั้น เราเราป้องกันได้เราต้องป้องกันให้สุด วิธีนะครับ แล้วก็วิธีนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ ทำแล้วก็ถือว่ามีความปลอดภัยอยู่ระดับหนึ่งนะครับ ไม่ได้บอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ก็คือยังดีกว่าที่เราจะไม่ป้องกันนะครับ รีบเข้าไปปิดซะนะ อ่า วันนี้ผมมีข้อมูลดีๆก็มาแนะนำเพื่อนๆนะ อ่า มาดูเลยครับ มาดูเลย เราเข้าไปที่ Facebook เรานะ เข้าไปที่ Facebook อ่า เข้ามาที่ Facebook นะครับ พอเข้ามาที่ Facebook เสร็จปุ๊บ อ่า เราเข้าไปที่ขีดสามขีดข้างบน สามขีดข้างบนนี้นะ อ่า พอมาหน้านี้ปุ๊บ อืม เราไปรูปฟันเฟือง รูปฟันเฟืองข้างบนนี่ครับ อ่า เราไปรูปฟันเฟืองนะ ข้างบนนี้นะ กดเข้าไปรูปฟันเฟืองเลยครับ อ่า กดเข้ามารูปฟันเฟืองนะ พอกดเข้ามารูปฟันเฟืองเสร็จปุ๊บ อ่า ผมไปเร็วไหมครับ ถ้าไปเร็วจะไปช้า <coughs> พอช่วงนี้มันจะ หายากหน่อย <laughs> เดี๋ยวผมจะบอกค่อยๆบอกแล้วกัน อ่า เพื่อนๆเห็นตรงที่ดูดูเพิ่มเติมในศูนย์บัญชีไหม ไอ้ตัวข้างบนเนี่ยแหละ ไอ้ตัวข้างบน ไอ้ตัว หนังสือเขียวๆเนี่ย เห็นไหมครับ อ่า ดูเพิ่มเติมในสมุด ในศูนย์บัญชี ดูเพิ่มเติม ในศูนย์บัญชีนะ อ่า เพื่อนๆกดเข้าไปเลยครับ กดเข้าไปตรงนี้เลย ดูเพิ่มเติมในศูนย์บัญชี กดเข้าไปปุ๊บอ่ามันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะ ขึ้นมาหน้านี้อ่า แล้วทีเนี้ยอ่าค่อยๆดูนะครับค่อยๆดูไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบค่อยๆทำตามผมไปก็แล้วกันค่อยๆรีบไม่ต้องรีบอะไรครับอ่า อันนี้คือวิธีการป้องกันไม่ให้มิจฉาชีพ หรือไม่ให้บุคคลที่เขาจะแฮ็ก Facebook เราได้นะครับเราป้องกันนะ อ่าแล้วก็รหัสผ่านและความปลอดภัยนะครับ รหัสผ่านและความปลอดภัย อ่าตัวนี้ เป็นรหัสผ่านและความปลอดภัยเข้าไปเลยครับ อ่าเข้ามาหน้านี้นะ พอเข้ามาหน้านี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ อืม อ่าพอมาหน้านี้เสร็จอ่า ช้าๆนะครับไม่ต้องรีบ ช้าๆพอมาหน้านี้เสร็จปุ๊บ เพื่อนๆไปหาคำว่า การเตือนการเข้าสู่ระบบนะครับการเตือนการเข้าสู่ระบบนะครับ การเตือนการเข้าสู่ระบบอ่า กดเข้าไปเลยครับ การเตือนการเข้าสู่ระบบ อ่ามันก็จะมาประมาณนี้ มาประมาณนี้นะครับอ่า มาตรงเนี้ย อ่า มาหน้าอย่างเงี้ยมีรูปโปรไฟล์เราแล้วก็เราก็เข้าไปเลยครับกดเข้าไปเลย กดเข้าไปปุ๊บอ่า เพื่อนๆเห็นการแจ้งเตือนในแอปไหมอืม การการเตือนการเข้าสู่ระบบอ่า การเตือนการเข้าสู่ระบบตัวเนี้ย อ่าเห็นไหมครับเวลา มิจฉาชีพหรือพวกแฮกเกอร์เนี่ยเขาแฮกเกอร์แฮกเกอร์เนี่ยเขาแฮกข้อมูลของเรา หรือแฮกเอา Facebook เรา เพื่อที่จะไปใช้งานอะไรของเขาแหละใช้ในทางมิจฉาชีพ อ่าใช้ในทางมิจฉาชีพของเขา อ่า ตัวเนี้ยใช้ในทางมิจฉาชีพของเขา มันก็จะมาแจ้งเตือนอยู่บนตรง หน้าจอมือถือเราเช่นกัน มันก็จะบอกว่าตอนนี้ มีบุคคล อีกบุคคลกำลังเข้าสู่ระบบมือถือของเรานะ อ่าถ้าเรากดเข้าไปตรงนี้นะครับ ตัวนี้กด กดเป็นเครื่องหมายถูกต้องอย่างนี้เลย นะครับกดเครื่องหมายถูกต้องอย่างนี้นะ ก็คือเวลาเวลา เวลามีการแจ้งเตือนหรือมีบุคคลที่เขาเอามือถือเราไปใช้ มันก็จะแจ้งเตือนมาทันทีเห็นไหมครับที่มันแจ้งเตือนเมื่อกี้นี่อ่า นั่นแหละครับ มันก็จะแจ้งเตือนมือถือเราทันทีเลย อ่าแจ้งเตือนแบบเมื่อกี้เนี่ยแหละครับอ่า เพียงเรากดแค่ตัวนี้ตัวเดียวอ่าทีนี้เราก็ออกไปเลยครับอืมเป็นถือว่า ป้องกันได้ ส่วนหนึ่ง ป้องกันมิจฉาชีพได้นั่นแหละ หรือป้องกันแฮกเกอร์ได้ก็คือมันก็จะแจ้งเตือน มาให้เรา ป้องกันตัวหาวิธีป้องกันตัวซะอะไรประมาณนี้ อ่ากำลังมีคน แฮ็กข้อมูลเราอยู่อะไรประมาณนี้ อืม คลิปนี้ใครเห็นว่าดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน ขอบคุณครับ